บริษัท อูซุย อินเตอร์เนชั่นแนล คอร์ปอเรชั่น ไทยแลนด์ อันเป็นฐานการผลิตประจำประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช สองพัน ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี มีโรงงานทั้งหมด สอง โรงงาน อยู่ที่เฟส สี่ และเฟส แปด รวมทั้งหมดมี เจ็ด โรงงานย่อย มีพนักงานกว่า สองพันห้าร้อย คน
สวัสดีครับ ผมวิโรจน์ นิเวศรังสรรค์ กรรมการบริษัท อุซุอิ อินเตอร์เนชั่นแนล คอร์ปอเรชั่น ประเทศไทยจำกัด บริษัทเป็นผู้ผลิตท่อที่ใช้ในชิ้นส่วนยานยนต์ เช่น ท่อเบรก ท่อส่งน้ำมัน ท่อแรงดันสูงที่ใช้ในระบบคอมมอนเรลในรถยนต์ดีเซล หรือท่อที่แรงดันสูงที่ใช้ในระบบแก๊สโซลีนที่จำหน่ายในตลาดทั้งภายในและต่างประเทศ บริษัทมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการผลิตท่อที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ในตลาดโลก ควบคู่กับการดูแลรักษาสังคมและสิ่งแวดล้อม อันดับแรกการส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าภายใต้การผลิตแบบลีนที่มุ่งเน้นในการลดความสูญเปล่า ที่สอง เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์กระบวนการผลิต และสภาพแวดล้อมในการทำงานให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย ภายใต้สโลแกนคำว่า Happy Life Happy Working ข้อสาม เป็นองค์กรที่ส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมในการดูแลและห่วงใยต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมที่หลากหลายของบริษัท ในด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม บริษัทตระหนักดีว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมทั่วโลกถือเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์ทุกคนต้องมีส่วนร่วม เราจะพยายามและมีส่วนสนับสนุนในการรักษาสุขภาพของมนุษย์และรักษาสิ่งแวดล้อมของโลก ในทุกแง่มุมของกิจกรรมขององค์กร การนำเอาแนวความคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี มาปรับใช้ เช่น การนำเอาน้ำเสียจากกระบวนการผลิตมารีไซเคิลและนำกลับมาใช้ใหม่ในกระบวนการผลิต การนำเอากากบำบัดน้ำเสียมาเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตผลิตภัณฑ์ปูนซีเมนต์ การนำเอาขยะมูลฝอยมาเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตพลังงานชีวมวล การบริจาคเศษวัสดุให้กับวิสาหกิจชุมชนในการทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องจักสาน ต่างๆเหล่านี้เป็นการยกเลิกขยะฝังกลบและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา บริษัทมีความภาคภูมิใจและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรที่มีความยั่งยืน ควบคู่ไปกับการดูแลรักษาสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของโลกให้ยั่งยืนตลอดไป อันนี้ก็เป็นความคิดริเริ่มที่เราอยากจะช่วยเหลือสังคม เพื่อจะนำเด็ก ที่ อยู่ในบ้านกรุณา ซึ่งด้อยโอกาส ในการที่จะมาใช้ชีวิตสังคมในปกติ เข้ามาอยู่ในสังคมของเรา เพื่อให้เขาได้เรียนรู้และมีโอกาส ที่จะพัฒนาบุคลิกภาพ พัฒนาการใช้ชีวิตกับสังคมปกติ เพราะเด็กเหล่านี้เนี่ย ในอนาคตเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็อาจจะเป็นกำลังหลักของพวกเราด้วย ดังนั้นซึ่งถ้าเราไม่ให้โอกาสเด็กเหล่านี้ คำถามก็คือเขาจะอยู่สังคมปกติได้อย่างไร
ผมอยู่ส่วนงานของแอดมินครับ แต่ผมมา support เป็นของไฮเซนครับผม เช่น พวกประกอบชิ้นงานแล้วก็ ตัดอะคริลิกอะไรพวกนี้ครับ ประกอบโต๊ะ แล้วก็เก้าอี้ ผมอยู่ที่นี่ก็บางทีเครียดอะไรก็ปรึกษาพี่ๆเขา พี่พี่เขาก็ให้คำปรึกษาครับ ถ้าผมจบจากที่นี่ไป ผมก็จะไปหางานทำครับ จะเอาวิชาที่เรียนที่นี่ไปต่อยอดอีกครับ